ครับผม สวัสดีครับผม ถ่ายตะล่อนตะล่อนครับตะไนห้วยราชครับมารายงานตัวครับผมโอ้ โอ้ยผุนเบิ่งเอาครับผม นี่ เอาใส่ซาเล้งมากครับติดตามครับผม เออตะไนห้วยราชครับ พาพี่น้องมาตะล่อนครับผม ท่าข่อยครับสิพาไปนำไปเบิ่งไอ้ เสี้ยนแหครับผม เดี๋ยวเบิ่งสะดุ้งเพิ่นเพิ่นก่อน เฮ้ยไอ้กล้องตัวนี้ มาถือเลยไหม <laughs> มามามาติดตามแหครับ <laughs> โอ้ฝนตกย่างเขามายากเด้อนี่ มาพี่มาพี่ครับผมมาพี่มาเบิ่งแหครับ เสี้ยนแห อยู่ข้างล่างครับผม เออ สวัสดีครับผม เอามาพ่อเซียน ฮะ เอาเฮ็ดยังท่านน่ะ ห่วย ครับผม ที่นี่ท่าข่อยครับผม ชนบทขอนแก่นครับ เบิ่งเซียนแหกับสาบลาบเลยเห็นบ่ผม ห่างไปห่างมันจวดอุ้ย สีแหครับผม เออ
นี่จะไปเอาแง่ซองหาน้ำเส้นบอยมาก
เป็นยัง แหที่บดบ่
แง่สามเส้นเลย
หนตัวขัดใส่ไงเฮา <laughs> เสียนเลี่ยงครับผม จวดครับผม อื้อติดตามเสี้ยนแห เสี้ยนแหน้อยใจครับผมข้าไปโม่แต่อยู่น้ำสะดุ้ง <laughs> เอออยากออกกล้องคือกันครับผมนี่ครับ ปีเดียวมีปีหนึ่งมีหนหนึ่งครับผมท่าข่อย นี่ครับบรรยาก บรรยากาศ <laughs> ได้ยินอยู่บ่ <laughs> นี่ครับ ดึงขึ้นครับผมกะจีแต่ว่าตอนที่ท้ายสะดุ้งอยู่นั่น เพิ่นก็ถือกันครับ <laughs> เอิ้นไม่ท้ายข้ายากท้ายสะดุ้งครับผมก็เลยบ่ได้มาท้าย ช่วงนี้ก็จีนี่นี่เริ่มมีอยู่ครับตัวหนึ่งอยู่ครับกำลังดึงขึ้นครับผม
โอ้จนมันเบิดแล้วจนมันลาแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งครับผมเพิ่นคอยดึงอยู่ เอาดูคือสาวไว้แท้ บอดปั่นใดครับผมพี่น้องถืออยู่ประมาณสิบตัวครับทั้งเฮาว่าลงหันเป็นยังไงครับผม มา เห็นมาแล้วหนึ่งงวกแล้ว สอง ข้างล่างมีบ่ครับ มีครับผมพี่น้องพ่อได้ปลด บาทสิบ <laughs> บาทห้าบาทสิบ ฮะยังว่ามันยันกล้องเถอะเว้ย พี่น้อง ข้างล่างลงไปนี่มีมีเฮาว่านไปเรื่อยๆบ่ครับ
มีมี
ลงไปพุ่นเลยบ่
เนี่ย
เดี๋ยวจะล่อช็อตเด็ดจากเซียนแหนะครับ เอาเอาเอาจวด จวดครับผมจวด อือ เสียดายครับตอนมันตอนป่าถือกระถือความสะดุ้งครับ เพิ่นเอิ้นว่าสันก็บ่ได้ยินครับผมข้ามมันผัก สะดุ้งอยู่ครับผม เอาขอให้หมุนแล้ว รอขอจักช็อตเนี่ยครับผม อวยยัวครับผมพี่น้อง <laughs> อยากได้ เออ บอครับผม
ข่อยไปลืมไปบ้านพวกเขาบ่คุณสิวะ
ลงไปข้างล่างคุณวัน เสียจะดุงจะลงไปข้างล่างครับผมพึ่งมาฮอด กินข้าวกินน้ำไปแล้วห่อไปแล้วมาละเขาเป็นลมเป็นแรงเด้อ เออ ไปแล้วครับเส้นสะดุ้งครับลงไปข้างล่างครับผมพูน เออเอาเอา
พักแล้ว
จวดครับผม ตอนนี้ก็เบาบางครับ ทีกระทีกพร้อมกันแล้วครับสะดุ้ง ผมทั้งหมดกำลังยกขึ้นครับแต่ว่า
ถือเพราะเอาเนาะเอง
พอหย่อยแง่นี่ครับผมบ่ปานใดบ่ปานใด ข้ายากแต่น้ำเสี้ยนบ่อย <laughs> เลยบ่ได้จอดเด็ดน้ำหวานแหเลย
วันนี้บ้านไปเปลี่ยนแหไม่นา
เออ
ได้มันบ่
โอ้ย ตัวเดียว
ตัวเดียว งานเขา ตัวเดียวสองอุ้ยบูเมนตัวเดียวดิ คุณน่ะไปเบิ่งใกล้ๆครับผม มันบังโอ้บ่แม่นตัวเดียวบ่แม่นตัวเดียวครับผม ถึงสิบบ่ถึงสิบบ่ ถึงสิบบ่ พูดน่ะมีน้องเข้าเบิ่งแบบ ยกขึ้นมาแหบังครับผม
ขนาดนี้เอาขึ้นมาแล้วได้เอาเนาะเองเนี้ย
เห็นตัวเดียวครับผม ได้อยู่ <laughs> ย่อยแง่ ย่อยแง่บาทสิบอยู่เด้อ เออ
ฟังเอาจิม
เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยครับล้อมันขึ้นครับผม เออ ยกขึ้นมาแล้วครับทั้งนี้ ได้อยู่ครับ บาทห้าบาทสิบอยู่ครับผม ล่อครับ ล่อช่วงขึ้นมาครับ ตอนนี้ปลาพักอยู่ปลาเมื่อย ปลาบนนี้ในของแหละมือสอที่ใดครับผมหมุนทั้งหมูกำลังดึงขึ้น กำลังสาวกันสามคนเลยครับผมเดี๋ยวมาติดตามครับ ว่าจะเป็นจังใดครับผม มา เจ้า นี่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 เจ้านี่ครับผมเอาเจ้านี่ก่อนเบิ้งเจ้านี่ก่อน มีอยู่ครับ บ่หากระซิบครับผม ทั้งผุนว่าจังไดทั้งผุน ขึ้นแล้วโอ้นี่ครับผมดึงขึ้นแล้วครับผมนี่ นี่ ถือหลายตัวนี่ ถือหลายครับผมทั้งผมกำลังดึงทั้งผมกำลังดึงถือคือกันบ่เบิ้งดู นี่ครับ กำลังโยกอยู่นี่เดี๋ยวเขาไปเบิ้งครับผม สาว สาว ถืออยู่ครับผมโอ้ยสั่นแห้งแท้ <laughs> สั่นแห้งหลายของเสียของสั่น <laughs> มา เอาใกล้ๆเลยครับ ขออวยยัวจักบาทเนี่ย
จำเพราะมัน จนนั่นพุ่นแล้ว
ถืออยู่บ่หลายบ่เอาบ่หลายก็เอาครับผม มาหาอยู่หากินมันก็จังซี่แหละ เออ ถืออยู่บ่หลายบ่หลายอีหลี <laughs> ตัวเนื้อบ่หลายโอ้ยบ่หลายก็บ่หลายอีหลี ตัวเดียวเว้ย
กล้ามขาโซ่กล้าม โซ่กล้ามนะแม่
นะ
โซ่กล้ามนะแม่
<laughs> สู้กับ
บื้อ
คิดพอตอนเป็นหนุ่มแม่นบ่
นั่น
เออ
อันนี้บ่ท่านเฒ่าดอกเฮาสี่สิบเจ็ด
เออเดี๋ยวจังไรไปอีกเนาะเดี๋ยวเป้า
โอ้ยมองหันถือเป็นทนายล่ะมองน้ำไหล
น้ำไหลใด
คุณ
โจกโจกอยู่หุ่น
แม่น
มีหมองน้ำไหลไว้สั
ปลาท้อยัง
พี่น้อง มีคนวานแหบ่ครับ
บนวานมาบุญเนี่ยไปเบิ่งดู
นี่จนได้เอาแนวกินมาส่งครับผมบอกกลับบ้านกลับซองเลยเห็นบ่ อยากน้ำป่าครับผมแซ่บบ่แซ่บบ่
มาแต่ไกลต้องมาแต่ร้อยเอ็ดซั่น
บ่
แม่น
โอ้
แต่ร้อยเอ็ด
โอ้ทั้งหมดปลากระโดดทั้งหมดปลากระโดดพี่น้องนี่ปลายังกระโดดปลายังกระโดดมามาเข้าไปเบิ้งเข้าไปเบิ้ง ปลาขาวครับเมื่อกี้นี่เห็นแวบอยู่ อ่ามีคนถ่วงน้ำอยู่ครับผม เดี๋ยวเธอเบิ้งเธอเบิ้งว่าเป็นปลายังครับ อยู่บ่อยู่ครับผม อยู่บ่อยู่ครับผม เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งครับ
นะ เดี๋ยวก็มา
หมุนแล้วครับผมหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้ว
ยังไปเลี้ยงรถ
เฮ้อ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 แม่นี่ลีครับผม แม่นี่ลีครับผม โอ้โอ้ปลาตะเพียนแม่ไงเลยบาทนี่โอ้ โอ้ย <laughs> อยากเลยโอ้ โอ้ปลาตะเพียนแม่ไงเลยครับผม นั่นนั่นนั่นเวงไหนบาทนี่ อือ
แม่ละสาม
แม่เป็นไงลีครับผมเป็นกิโลนั่น เห็นแต่น้ำขาวภาพเลยครับผมว่ามีหยังถือครับ ได้แท้เป็นป่าตะเพียนครับผมนี่ โอ้ นี่นี่นี่คันถือเป็นฝูงนี่จังเลยเด้อนี่ กติว่านไปเรื่อยๆครับ อ่าฟุกมากกระถือครับผมพี่น้อง เอาเพิ่นปลดไปครับผม
ถือระบาด พอมิดแล้ว
มีระบ่
มิด
ทั้งหุ่นถือครับผม บางหันปลาตะเพียนครับทั้งนี้บอกว่ามิดแล้วนี่ได้อยู่สองตัวบาทนี่ <laughs>
มิดแล้ว
พี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาติดตามไหม ให้เพื่อนเอื่นก่อนครับบางหันเสียใจอยู่ครับผมบ่ได้มาเอาเพื่อนเข้ากล้องเพื่อนก็ถือหลายคือกันยากเติมเสี้ยนบ่อย <laughs> ติดตามครับผมพูดน้ำไหลบึ้มๆอยู่เห็นว่า ตั้งสะดุ้งครับผม
มิดแล้วได้ปลาหมูตัวเดียว
ครับผมพี่น้อง ยังอยู่ท่าคอยครับ เออเมื่อกี้พักครับผม พัก ไปเพิ่มพลังครับ เดี๋ยวมาติดตามต่อครับช่วงนี้จะเป็นจังใดครับผม มีอาญะมีดวงเดียงอีกบ่เบิ้งเบิ้งนี่ครับเบิ้งมีครับผมเบิ้งเบิ้งโอ้ย เอ้าคือดินดงดงแฮะ <laughs> พี่น้องซูมเข้าไปเบิ้งดีดออกครับ ทางนี้กำลังสิยกทางนี้กำลังสิยกมามามา เดี๋ยวเบิ้งทางนี้ครับผมติดตามช่วงต่อมาอ่า อ่าช่วงสายๆครับผมนี่ หลังจากช่วงเช้าผ่านไปครับ ตอนนี้เริ่มสายขึ้นมาแล้วครับประมาณสี่โมงครับผมสี่โมงเช้าครับตอนนี้ กาเอาเด้อสี่โมงเช้าอู้มีผู้ตักพร้อมตักแนวใดนั่น สะดุ้งกลมอืม เดี๋ยวมาเบิ่งสะดุ้งเจ้านี่ครับผม โดงเดงบ่โดงแล้วครับหนึ่งแล้วสองสามสี่ โอ้ถืออยู่ตัวนี่ถืออยู่ตัวนี่ มันเริ่มถืออีกแล้วบ่นี่ พี่น้อง สงสัยจะเริ่มถืออีกครับผม เอา ตามือเศร้าเด้อนี่ ตามือเศร้านี่ครับ เออเห็นครับเห็นเดี๋ยวซูมเข้าไป <laughs> เพื่อนบอกว่าจะไปถ่ายไก่ไก่ลายมันบ่เห็นครับบ่เห็นจังไดบุญอ่ะ พี่ เห็นครับเห็น ยกขึ้นมาอวยยัวเลยเดี๋ยวผมจัดให้ครับ <laughs> เพื่อนย่านบ่เห็นครับผมพี่น้อง <laughs> มา เดี๋ยวเบิ้งครับผม กำลังจู คันคัน คันถือกน้อยๆถือก บ่หลายกะสิโดนๆจังยกครับคือมื้อเช้านี่จุ่มลงไปยกจุ่มลงไปยกเลยครับผม ผู้ตักนี่วิ่นเลยมื้อเช้านี่ โอ้ได้อยู่ตัวนั้นแม่นว่าโอ้บ่แม่นเพิ่นเอาหินทวงครับ เอา จานมา ขึ้นมา เออเอาคือเงียบระบาดนี่ เอา บาทบาทห้าบาทสิบครับ ย่ามเงียบไปบาทห้าบาทสิบครับผม เออย่ามถือก็คักคือมือเศร้านี่โอ้ จังเลยครับผมพี่น้อง อวยยัวอวยยัวครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งเซียนบ่อยนะครับผม เซียนบ่อยง่ายมองครับอุ้ยกระโดดหนึ่งครับผมพี่น้องสอง สามสี่อวยยัวครับผมพี่น้องเออถืออยู่ถืออยู่ของเซียนบ่อยครับผมนี่นี่ นี่เบิ่งเอานี่ เอออ้วนยัวน้อยๆครับบ่แม่นอ้วนยัวใหญ่ครับผมคือบ่คือมื้อเช้า มื้อเช้านี่เพิ่นอ้วนยัวบักใหญ่เลยครับ เพิ่นมาตักควันนั่นข้าเจ้าอยู่หม่อง ปากท่อครับผม เอาปล่อยลงไป ช่วงสายครับผมช่วงสี่โมงเช้าเฮาสิล่อไปเรื่อยๆครับผม ล่อเบิ่งว่าสิมีอาญาอีกบ่ หาซอสให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมท่าคอย สมกับที่รอคอยกันบ่ครับอืม นี่ครับ มา มา จัดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับผม เอาคือมิดซีเรียงสั้น ได้อยู่ครับประมาณสิบตัวอยู่ครับผมเป็นสิบเป็นสิบบาทบ่ได้ก็เป็นสิบเด้อครับผม เออบ่แม่นว่าบาทบ่ได้นี่คือบ่ได้เลยบ่แม่นครับ บาทบ่ได้เป็นสิบเป็นเศร้าครับผม บาทได้นี่ห้วยห้ากิโลแล้วครับเซียนบ่อยตักมื้อเช้านี่ พูดเลยครับผม มาอีกยังยกดูโอ้เสียนบอยกันยกคือกันครับโอ้เห็นกระโดดอยู่เห็นกระโดดอยู่ครับหนึ่งสองอยู่ครับผมหนึ่งสองอยู่ สามสี่เป็นสิบครับพี่น้อง เป็นสิบครับผมเซียนบอยกำลังยกว่าจังได คือกันครับเป็นสิบคือกันครับผม นี่ บาทบ่ถือบาทบาทมันถือหน่อยครับช่วงนี้เพิ่นบอกว่าป่ามันพักครับผมมันถอย เดี๋ยวรอเบิ่งช่วงบ่าย สิพาติดตามใหม่ครับ เออ สิพาติดตามใหม่ครับช่วงช่วงสายๆโอ้ทางนี้ยกครับผมพี่น้อง ตากแล้วโอ้ยบ่ทันเลยครับผม เออ บ่เป็นหยังครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ผู้ใดยกน้ำผู้นั่นแหละ เออติดตามครับ สะดุ้งกลมๆก็พอได้อยู่ครับบาทสี่บาทห้าอยู่ พอได้แข่งให้เจ้าอยู่ครับ นี่นั่งอยู่นี่ครับผม สะดุ้งกลมครับ เออ เอาทั้งผุนยกทั้งผุนยกทั้งผุนยก ลงเด้งวะ โว้ยบาทนี้แฮงบ่ถือบาทนี้เฮ็ดจังไดบาทนี้คือหน่อยลงหน่อยลงแท้ <laughs> หน่อยลงหน่อยลงแต่นอบาทนี้พี่น้องเดี๋ยวติดตามบัตรช่วงมันขึ้นใหม่เลยครับ เอาซ้ำนี่ก่อนครับผม มา มาอวยยัวดูบาทสิเศร้านี่ หัวขันอวยยัวบ่เศร้าไทยล่ะครับ ไทยต่อล่ะครับผม เอา ดง เด้ง พี่น้องครับ พักก่อนครับผมพี่น้อง ติดตามครับเดี๋ยวช่วงบ่ายครับผมพี่น้องพ้อกันติดตามครับผม ช่วงนี้มันพัก ป่าพักอยู่ครับผม